เอ้าไปหิ้ง
ไหนนะมันน่าไปหิ้งนะตัวนะ
ร้อยกินแล้ว
ครับ
ไอ้หัวนี่อยู่
เรามาดูผลงานของเราครับวันนี้ครับ ย่างปลาหิงครับย่างปลาหิง
เอ้าลำหม้อลำหม้อ
ปลาม่อมครับปลาม่อม จาดปลาหิง
แล้วครับ
เนี่ยล่ะยึดหัวล่ะ
มันเขาหลอดบ้านออกมันหู มัน
ไป
เอามันมา
เอ้าไปหิ้ง
ไหนนะมันน่าไปหิ้งนะตัวนะ
แน่เนี่ย
ไหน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  มีจะได้ไหน
เอายังไหวอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เอาต้มน้ำให้พี่เต้มน้ำเอาต้มน้ำมาพูดต้มน้ำ
ร้อยกินแล้ว
แล้ว
มาแล้ว
มันถึงนี่กับพุ่งเลย
พวกเรา
ขึ้นมา
นี่ได้ทางวิดีโอแล้ว นี่ครับนี่ ตัวเล็กๆตัวที่หนึ่ง
ตัวหนึ่งของปีนี้
ตัวที่หนึ่งของปีนี้ครับ มาแล้วหนึ่งตัว
ไอ้ของผู้เขา จำน้ำกว่ามั้ง ฝาหน้าฝาเข้าผมเลยเนาะดูนะเนี่ย
เลาะน้ำฝา ไปไหนวะ
หมกกุ้งแม่ป่าอุ้ม
เย็น ฝาให้มันเย็นหนัก
คืนทำไม คนกับอุ่น
คนหนัก
คนไปแหน
นอ
คนเคยลง
ตัวแรกของปีครับ เพิ่งได้มาสดๆเลย หนาวอากาศหนาว ดูตัวแรกครับดูตัวแรกดูตัวใหญ่โชว์ตัวหน่อย นี่ครับตัวใหญ่ไหม
2 โลได้อยู่
<laughs>
หรือว่าไปปราบ
นี่ แก๊งปลาวอดทำงานครับ ปีนี้เริ่มกำลังเริ่มต้นการทำงาน ล่า เพื่อกินครับเพื่ออยู่ไปกินครับ
เพื่อแมลงมี
ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดักตะข่ายนะครับ เราจะดักตะข่ายปลากันนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็มายาม โจ โจปีนป่าครับ
เห็นนะ
ปีนป่าปีนป่าปีน ย่างปลาหิงครับย่างปลาหิง นี่ถ่ายเนี่ยนะเนี่ยนี่นะ
โอ้ย
แก๊งปลาวอดครับแก๊งปลาวอดทริปนี้เที่ยวป่าครับ กับชัยเที่ยวป่าหาปลาเหมือนเดิมครับ หัวปีหัวปี วันนี้มีเมนูเด็ดๆเยอะเลยนะครับ
แต่อะไรแค่บอกว่า
เดี๋ยวเรามาดูครับพรุ่งนี้เช้าจะหนาวแค่ไหน
เราจะได้ไม่ได้
เราจะได้ป่าแล้ว
เราจะได้ปลากันไหมครับ ตอนนี้เราใส่ตะข่ายดักปลาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะล่าปลากลางคืนกันครับ
เห็น เห็นอยู่เน่า
ตอนผมไอ
นี่ครับนี่ครับ
เอาได้ บอกมองเลย
ปลายิง
ผมส่งบะหมี่ครับ
น้ำจิ้มแบบคนป่าครับ หนึ่ง ผงนัว <laughs> ผงนัวใส่ไป
ใส่ไป แล้วปลาใส่ไปหมดเลย
<laughs> ข้าวคั่วหน่อย รสดีรสดี โอ้ยบดีกับมาพูดจะว่าจะได้ละอีก
ใส่ วันนี้หน่อย
เอ้ยเกี่ยวพอดีครับ
แล้วนะ
เมนูนี้ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
เพราะว่าไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำ
แล้ว
จริงก็
แล้วใช่หมอ
จะจับ
เอาหอมอ่ะ
อันนี้ผมนะผม
หอมหอม
ไม่งง
ที่นั่นหอม ที่นั่นไม่พูดหอม
เก่ง
นี่หอมจะได้ก็จะปู มาไปครับ
ต้องบังคับไว้มาไว้ ไป
อีกอ่ะ
ถ้าได้มีได้มีผมมีเดี๋ยวผมมีแต่กับ
เกิดได้จะลดลงหนุ่มมีแต่แล้ว
เครื่องปรุงมาใส่
ถ้าป่า บ่ต้องนี่นะไงมากั้นมะนาวเนาะหมดไป
เครื่องปรุงมาไง
คนกินข้าวเท่านั้นได้กันเนี่ยนะบอกใครสู้
มาข้าวโน่นนั่น
เขา
ป่ามันสดๆอยู่ไง
บอกกั้นแต่เขามะนาวใส่มันต้องคลายออกนั่น
อะไรที่จะมีหัวอะไรผมไม่ไหนก็ ไม่
เดินขนู
ผมเหมือนนะพูดเขาพูดเขาพูดมันแต่ทางมัน
นรมนะ โอ้ลำม้อลำม้อลำม้อ
สุดยอดสุดยอด
พบกับบรรยากาศยามเช้าครับ
ได้
เรามาดักตะข่ายกัน ฮะ
ใส่น้ำด้วย เดือดกันนะ
ครับวันนี้เรามาเก็บตะข่ายที่เราดักไว้เมื่อวานตอนเย็นครับ กับบรรยากาศตอนเช้าเช้า มาดูกันว่า
หนาวมากครับ
เราจะได้ไหมครับ
จะว่าพอ
หนาวมากเลยครับ เย็นอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ
เงา
มาแล้ว
ครับหนึ่ง
อันนั้นปลาม่อมครับปลาม่อม จาดปลาหิง
ยิงครับมีสองตัว
โอ้เยอะครับได้หลายตัว
ไม่เขาทาน มันขึ้นได้มันจะเน่า
ได้ไปยังลำนี่
ฮะ
ไปยังปะลำ
ปลาม่อมปลากระจอด
ใหญ่ครับ
นะครับกับยิง
ชอบ
เน่าแล้ว
เจ้าแก
อากาศเย็นๆอย่างนี้ปลา ไม่เสียครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่17องศาครับ
อย่าเล่นน้ำแล้วครับหนาวมาก
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย นี่ครับวันนี้ติดมาประมาณ 5-6 ตัวครับ
โอ้โห
ครับ วันนี้เรามาดูหมายต่อไปครับหมายอันที่สอง ว่าเราจะได้ปลากันไหม ปลาฝันมัน
มันหมดเลยกันเนอะ
โอ้ปลาติดทำให้ตะข่ายเราพันกันหมดเลยครับ
ถ้ามันหมดวันจะได้มีอยู่
ปลาติดตะข่ายเราพันกันเป็นวงกลมเลยครับ โอ้หน้ามันแห้งอ่ะ
ถ้าบอกฟันน่าจะได้หลายอยู่นี่
ครับ
ไอ้ไก่หวยนี่อยู่
เรามาดูผลงานของเราครับวันนี้ครับ
ในบ้านไม่ไปหู
ที่เราได้ครับวันนี้ครับผลงาน นี่ครับมีปลาอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ไซส์ก็ใหญ่หน่อย เยอะมากครับเยอะมาก
มันอยู่ยังไงวะ
เอาปลาม่อมไปแท็กกัน
นี่ห
นี่ นี่
สามตัวแล้ววันน่ะ
จริงมันมาจุ
สี่ตัว
บ้าน
ว่าไปนอนวังเหลียบวังอย่างก็
นอนใต้นอนตายได้มัน
มีแต่เตา
เตา
มันใต้นะ
เตาหมดแล้วสีเตา
ล่ะหอยด้านไหนหอย ได้สแกนเนี่ย
มันได้ดำว่ะ
บ้อง
มันได้ดำหอย
ตวงเออ
ใต้ให้กันน้ำหอยแต่
ตัวงามงาม
เอามาแกนั่นกะตัดกว้างๆกะตีมันยองนั่นออก
เอานี่เอาป่านี่ไหมเอาหิ้งไหม
ปั่นแล้วนี่ปั่นลงนี่
เอาปั่นหิงให้โจปั่น
แหลกแม่งกัน
ตัวน้อยให้มันนาน นั่นเอา
นี่ตัว
มันนาน
ตัวเลย
ไหนจบมาเลยเสียงจ้ะ
มันนานแบบจ้างอีกอะลายหมูเหีย
นี่รู้กำ